สวัสดีค่ะ มาอัปเดตไม้ตู้ใหญ่ โอ้เขาโตขึ้นเยอะเลยอะสวก็ได้แต่ ตั้งแต่ไปหาหมอขับรถก็ หมดสภาพ อุ้ยนางมณโฑก็สวย ไก่อะไรนะลืมแล้ว ซื้อมาจาก งานประกวดกล้วยไม้ มีแต่สวยๆงามวงวาน อันนี้ก็ไก่เหมือนกัน ซื้อมาพร้อมกัน หลวงปู่แหวน อันนี้อะไรไม่รู้ว่าสีเขียวต้นนี้ โอ้ดูนี่จะเป็นกอเลย แต่สีตกไปหน่อย อ้ายติดแล้ว อาทิตย์อุทัยเนี่ย ได้มาสองต้น สองต้นยังไม่โต ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ น้องเหลือง บุษราคำ ประชา อันนี้สมใจปอง อันนี้มันสุก โอ้สวยๆทั้งนั้นเลยนะ ชมของตัวเอง โอเคค่ะ